กุมารเอ๋ยกุมารทอง ได้ยินเสียงน้องเรียกหา พี่จงรีบลุดผุดขึ้นมา จงมีวาจาเอ่ยถาม เจ้าเป็นอะไรยายเล่าน้อง น้ำตาจึงนองแก้มงาม
ร้องไห้มาทำไม นั่นไง โอเค นะหิวข้าวเล่นจนเพลินเวลาปล่อยให้เล่นแล้วก็เหลิงเล่นจนเพลิดจนเพลินนี่ร้องไห้ทำไมหิวข้าวใช่ไหมล่ะฮะบอกแล้วว่าฮะให้รีบกลับหิวข้าวทำไม
พี่ไวตีหนูมาจ้า
ฮะ ไอ้ไว้ตี
คุณหญิงนั่งดีๆนั่งดีๆ
ใช่จ้ะย่า
กูตกใจ
แก่แล้วคุณหญิง
ทำไม
น่าเกลียดเจ้าขับเป็นห่วง
มึงก็มองหน้ากูที่มึงจะไปมองตรงอื่นทำไมมองตรงมันก็น่าเกลียด
เป็นห่วง
พี่ไหวตีทำไมลูกไหนยาดูซิ ว้ายตายหาแล้วโอ้ยตีหลังไหลอะไรขนาดนี้เลยเหรอ
จริงเจ้าค่ะ
มันเรื่องอะไรกัน ทำไมไอ้ไหวทำขนาดนี้เฮ้ยอีน้องยานมึงมาทำหลานกูทำไม
จะเกิดไว เขาหาว่าพ่อพายชุมพลเป็นชู้กับแม่ศรีมาลาสิเจ้าค่ะ
กูฟังไม่ผิดใช่ไหมอีปิ
เป็นยังไงจะได้คิด
เป็นชู้
จริงเจ้าค่ะ
อันนี้ตอมหอยต้ม มันจะไปเป็นชู้เป็นแฉได้ยังไง
นั่นนะสิเจ้าค่ะ
มีแค่นี้แย่หมูกยังไม่คันเลย
ฮะ อะไรแย่หมู่คุณหญิง
เฮ้ยมึงก็อยากรู้มึงก็ปล่อยกูไปอะไรที่มัน
ไม่ได้ไม่ได้แก่แล้วพูดอะไรมันต้องไอ้
กูก็เลื่อยเปื่อยใจทำ
ไม่ได้เดี๋ยวต้องแก้ไม่งั้นหยาบตายนะคุณหญิงคนดูสงสัย
นิ้วแย่จมูก
อ๋อนิ้วแย่จมูก
เวลาคันจมูกก็นิ้วแย่จมูกเหมือนอีเปรตกูเปลี่ยนชื่อเป็นอีเปรตซะดีมึง
ย่าจ๋าหนูเจ็บไปหมด
คนสงสัย
โอ้บอกคุณของย่า
แล้ว
โอ้ยไม่เป็นไรนะพี่ไหวมันอาจจะมาโหหิวมันก็เลยตีเอาเดี๋ยวย่าจะจัดการมันเองที่จะฟาดไอ้หลังขาดเลย
ย่าจ๋าย่า
จ๋า
แม่หนูอยู่ไหน
ไงอะคุณหญิง
อ่ะ
แล้ววันพันปี
ไม่ถาม
ไม่เคยถามถึงแม่อยู่ๆมาถามถึงแม่ซะยังไงเนี่ย
มันเวลามันเจ็บเด็กมันเจ็บมันคิดถึงพ่อถึงแม่มัน แม่น่ะเขาอยู่ไกลมากเลยนะอยู่สุโขทัยนู่นแน่
แล้วมันไกลเหรอจ๊ะ
ว้าตายหาไกลมาก ไกล มันไม่ใช่ไกลธรรมดามันไกล ไกลลูกเดี๋ยววันหลังย่าจะให้ปีมันพาไป
จ้ะย่า
ไปเดี๋ยวไปด้วยกันเนี่ย
มึงไปไหวหรือเปล่าล่ะ
ไว้โดดปั่นจำล้อปืนเดียว
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยววันหลังย่าให้คนพาไป
จ้ะย่า
นะ เอากูหาไปด้วย เป็นไง ง่วงสิเมาน้ำตา เมาน้ำตา เด็กน่ะร้องไห้ไม่ได้ง่วง
อ๋อร้องไห้เยอะกลางคืนง่วงเลยอ่ะนอนนอนหนูนอนเลย
มานี่ มานอนกับย่ามานอนกับย่า
ย่าจ๋าย่า
จ๋า
ถ้าย่าตื่นมา ย่าไม่เห็นหน้าหนู ย่าจะร้องไห้ไหมจ๊ะ
แม่อย่ามาพูดแบบนี้นะ ใจคอไม่ดีเลย
อ้าว นี่ก็บ่อน้ำตาจืดคุณหญิงเด็กมันแค่ถามเฉยๆมันยังไม่ได้มีอะไร
ใจหายหมด มันก็ต้องใจหายที่ลูกย่ารักของย่าจะตายตื่นมาไม่เห็นหลานเนี่ยพอหนูแค่หนูพูดเนี่ยย่าใจหายแวบแวบแวบเลยมันทรมานนะเข้าใจไหมล่ะ นอนจะไม่พูด
เสียงออดอ้อนจังเลยคุณหญิง
ไม่พูดไม่ได้
อ่ะนอนนอนคุณหญิงนอน
อุ้ยนอนลูก
กล่อมหลานให้นอน
ย่าล็อกเอาไว้ก่อน
โอ้โห
เนี่ยไม่ตายนะลูกนะ ชื่นใจ
แค่ล้านถาม
นอน ย่าหนูหลับไปเลยไม่ต้องห่วงย่าเข้าใจไหมล่ะเมื่อกี้ตอนที่หนูไปเล่นเนี่ยย่าน่ะงีบไปงีบใหญ่แล้ว
ยังเสียใจ
อ่ะ
ไม่ง่วงเท่าไหร่เข้าใจไหมล่ะหนูหลับไปเลย
อ้าว หลานยังไม่ทันหลับตาเลยคุณหญิง
แม่เป็นโรคอะไรก็ไม่รู้กูเอ็นไม่ได้เอ็นเป็นหลับเอ็นเป็นหลับ
หลับแทงหลานมีอะไรเรียกปิ่นนะเจ้าค่ะ
ไป
ยายทองภาษีน่าหลับไปแล้ว แต่เจ้าพายชุมพลน่ะไม่หลับคิดถึงแม่ อยากจะไปหาแม่
ย่าจ๋าย่า หนูอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว หนูอยากไปหาแม่ แต่หนูคิดถึงย่า ปิ่นที่ย่าให้หนูมา หนูไม่เอาไปนะจ๊ะ ข้อมือที่ย่าให้หนูมา หนูไม่เอาไปนะจ๊ะ ข้อเท้าที่ย่าให้หนูมา หนูไม่เอาไปนะจ๊ะ
ถอดของทุกอย่างที่ย่าให้คืนวางไว้แล้วก้มลงกราบ
นมยานจ๋านมยาน
อุ้ย โอ้ยว่าไงเจ้าค่ะหิวเหรอเจ้าค่ะเดี๋ยวนมจะไปหาอะไรมาให้กิน
หนูอยากไปหาแม่
อะ จะไปหาแม่เหรอเจ้าค่ะ
ใช่จ้ะ
โอ้ยสุโขทัยมันไกลมากเลยนะเจ้าค่ะถ้าเกิดว่าเดินทางมันก็ต้องเดินไปหลายวันแล้วเราจะไปยังไงล่ะเจ้าค่ะ
หนูมีพี่กุมารอยู่ หนูจะให้พี่กุมารพาหนูไป
ถ้าเกิดว่าอยากไป ไปก็ไปเจ้าค่ะนมยานจะไปด้วยเจ้าค่ะ
พี่กุมารจ๋า พี่กุมาร พี่กุมารจ๋า
พบกับน้องบีเอ็มนี่ครับพระเอกพร้อมรักรับบทเป็นกุมาร
กุมารเอ๋ยกุมารทอง ได้ยินเสียงน้องเรียกหา พี่จงรีบลุดผุดขึ้นมา จงมีวาจาเอ่ยถาม เจ้าเป็นอะไรยายเล่าน้อง น้ำตาจึงนองแก้มงาม
โอ้โหเสียงปรบมือด้วยนะครับ
เราไปกันเถิดพี่กุมาร กับ ถิ่นฐานสุโข ทัยกลับไปหาแม่ มันบาง วันนี้ใครๆอย่าห้าม ถ้าหากน้องเบน ไปไม่ กลับ จะให้แฟนคลับ ไปตาม
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลด้านหน้าเวที มอบให้กับรถ